ครับผมหมอชินะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง การจัดฟันแก้ยื่นโดยการถอนฟัน ดังเคสนี้ถอนฟันกรามล่างสี่ซี่ ดึงฟันเข้าเพื่อลดฟันยื่น ผลที่ได้คือทำให้ โปรไฟล์หน้าครับดูดีขึ้นโดยปากดูยื่นน้อยลง จมูกกับคางดูชัดขึ้น คุณหมอมีตัวอย่างเคสหมอดังนี้เคสที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โปรไฟล์หน้าดูดีขึ้นนะครับ แถมฟันก็ยังดูเรียงตรงสวยงามมากขึ้น เคสที่สองนะครับ ฟันดูยื่นน้อยลงนะครับ โปรไฟล์หน้าดูดีขึ้น จมูกดูคางดูชัดขึ้น ปากดูยื่นน้อยลงนะครับ ฟันเรียงตรงดูสวยงามเคสต่อมาก็จัดฟันเพื่อแก้ยื่นเหมือนกันนะครับ โดยการถอนฟันกรามล่างสี่ซี่นะครับ โปรไฟล์หน้าดูดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งคุณหมอก็จะมีเคสหลายๆเคสนะครับที่ จัดฟันนะครับ โดยการถอนฟันกรามน้อยสี่ซี่นะครับ เพื่อลดยื่นสามารถทำให้โปรไฟล์หน้าของคุณเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ โดยการที่เราลดความยื่นของฟันแล้วทำให้ปากเนี่ย ดูยื่นน้อยลงนะครับ จมูกคางก็ดูเด่นขึ้นทำให้ คนไข้สามารถ มีรอยยิ้มที่มั่นใจ และก็กล้ายิ้มมากขึ้นนะครับ ดูสดใสมากขึ้น ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ผมขอบคุณครับ